จนถึงณขณะนี้ครับมันก็มีตัวเลขที่ต้องการชี้ชัดว่า ทหารรัสเซียครับสามารถเข้าควบคุมพื้นที่เอาที่แคว้นลูฮันก่อนนะแคว้นลูฮันเนี่ยก็คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบแปดจุดห้า แหละครับ เหลือเพียงแค่ หนึ่งจุดห้า ยังตกอยู่ภายใต้การครอบครองของยูเครนอีกไม่นานก็คงต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทีนี้ก็แคว้นโดเนตนะครับกองทัพรัสเซียเนี่ยสามารถเข้าควบคุมได้ทั้งสิ้นก็คือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว และถ้าเมื่อไรก็ตามแต่ครับที่โปคอฟเนี่ยแตกขึ้นมา ก็มีการคาดการณ์ว่าอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือนั้นคงไม่ยากเลยครับสำหรับกองทัพรัสเซีย สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผมแจ็คสไนเปอร์ครับวันนี้ก็มีประเด็นข่าวสารสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นในสงครามรัสเซียและยูเครนนำมาเสนอกันต่อ ข่าวนี้ก็ถือว่าเป็นประเด็นที่มีความร้อนแรงจากทั้งสองฝั่ง ก็เกิดขึ้นนะครับในกรณีที่ยูเครนนั้นก็ยังคงเปิดฉากรุกพื้นที่เคิร์ด แต่ว่าปฏิบัติการดังกล่าวเนี่ยดูเหมือนว่าค่อนข้างที่จะอืดอาดแล้วฮะ เนื่องจากว่าณขณะนี้ครับกองทัพรัสเซียได้มีการเติมกำลังพลมากกว่า สี่ กองพล ก็ต้องการตึงไม่ให้ทหารยูเครนนะครับ ขยายวงพื้นที่ออกไปมากแต่ว่าอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นในด้านที่กองทัพรัสเซียครับก็ทำการบุกไปยังพื้นที่โดเนต โดยเฉพาะเขตของเมืองโปคอฟครับ แต่ว่ามาในคราวนี้ครับก็รัสเซียเนี่ยประสบความสำเร็จครับสามารถยึดเมืองต่างๆแถวโปคอฟเอาไว้ได้เกือบจะทั้งหมดเลยครับ ผมมักจะมีการกล่าวอยู่เสมอว่าปฏิบัติการแบบนี้มันเป็นเหมือนการวัดใจกันที่มาจากทั้งสองฝ่าย ยูเครน เขาก็รู้ว่ารัสเซียเนี่ยต้องการจะบุกเอาพื้นที่ลูฮันและก็โดเนตจะทำอย่างไรครับเพื่อต้องการบล็อก ไม่ให้ทหารรัสเซียเนี่ยบุกเข้ามามาก พวกเขาจึงได้มีการเปิดฉากบุกไปยังพื้นที่แคว้นเคิร์ดของรัสเซีย แต่รัสเซียดูเหมือนว่า อ่านเกมออกครับไม่ได้คล้อยตามยูเครนมากนัก พวกเขาไม่ได้มีการดึงทหารจากที่แคว้นโดเนต เข้าไปผสมโรงที่เคิร์ด แต่กลับกลายเป็นว่ามีการเอากำลังสำรองนะครับเติมเข้าไป ในขณะที่แคว้นโดเนต ก็ได้มีการเปิดฉากบุกอย่างมากเพราะฉะนั้นเมื่อยูเครนเนี่ยเขามีการพิจารณาแล้วว่าที่เคิร์ดตอนนี้ครับมันถูกเบรก ถูก stop เอาไว้ก็ไม่สามารถที่จะคืบหน้าได้ สิ่งที่ยูเครนกำลังกระทำก็คือต้องหาวิธีการใหม่ๆเพื่อต้องการมาสกัดยับยั้งรัสเซียให้ได้ หนึ่งในแผนการนั้นก็คือการโจมตีพื้นที่แนวลึกของรัสเซีย ทีนี้มันก็เลยเป็นเหตุการณ์ใหญ่ขึ้นมาครับ คลังแสง ที่แคว้นตะเวีย ซึ่งมองว่ามันเป็นแคว้นที่อยู่ลึกออกไปครับ พื้นที่ของแคว้นตรงนี้นะครับ มันมีการจัดเก็บเรื่องของหัวรบของระบบขีปนาวุธ Iskender แล้วก็ขีปนาวุธรุ่นอื่นๆนะครับ ที่เป็นแบบทิ้งตัว ที่รัสเซียนั้นมีการมีประจำการอยู่ครับ ยูเครนเนี่ยจึงได้ทำการใช้โดรนพิสัยไกล ล่อนเข้าไปครับ หลายสิบตัว แต่ไม่ทราบจำนวนที่มันแน่ชัดว่าเท่าไหร่ แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือว่าไอ้เจ้าโดรนเหล่านี้นะครับ มันก็พุ่งชนไปยังคลังแสง เป็นเรื่องปกตินะท่านผู้ชม โดรนเนี่ยมีหัวรบที่มันขนาดเล็กครับ แต่เมื่อมันสามารถไปทำลาย หัวรบ ของระบบขีปนาวุธ Iskender มันก็จะเกิดเรื่องของเอฟเฟกต์ เอฟเฟกต์เนี่ยมันก็จะเป็นการเหมือนโดมิโนนะครับ แตกทีละลูกสองลูกจนกลายเป็นการ ตูมครั้งใหญ่ การตูมครั้งนี้ซึ่งมองว่ามันเป็นการตูมสร้างประวัติศาสตร์ครับในช่วงสงครามแบบที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน โดรนหัวรบขนาดเล็กเนี่ยนะครับสร้างความเสียหาย เพราะว่ามันเกิดจากตัวขีปนาวุธของรัสเซียนะครับ มันสร้างเอฟเฟกต์ด้วยตัวมันเอง ถึงขนาดที่ต้องขอบอกว่ารัศมีการตูมของมันเนี่ยนะครับ กินพื้นที่กว่า สิบสี่ ตารางกิโลเมตรครับท่านผู้ชม อันนี้ก็มาจากตามข่าวนะ ทีนี้มันก็มีเรื่องของดาวเทียมที่มาจากองค์การอวกาศนาซานะครับ ก็มีการเข้าไปตรวจจับความร้อน เขามีการตรวจจับพบว่า ก่อนรุ่งสางนะครับ มันมีการตูมครั้งใหญ่ เกิดความร้อนที่สูงมากครับ เป็นความร้อนแบบมหาศาล ก็เกิดขึ้นตรงบริเวณคลังแสงตรงนั้นนะครับ ทีนี้เมื่อทำการตูมเรียบร้อยแล้วครับ สิ่งที่มันตามมาก็คือว่าพลเมืองชาวรัสเซียครับที่อาศัย อยู่ในเขตนั้นต้องทำการอพยพเกือบจะทั้งหมดนะครับ หนึ่งหมื่น กว่าราย พื้นที่ของคลังแสงที่แคว้นตะเวนั้นมันก็ห่างจากกรุงมอสโกประมาณเกือบ สี่ร้อย กิโลเมตร การตูมในวันนั้น สร้างแผ่นดินไหวนะครับ ที่สามารถตรวจจับได้หลายริกเตอร์นะครับ สะเทือนไปทั้งรัสเซียเลย ก็คงไม่ได้เป็นเรื่องที่แปลกอะไรครับ ท่านผู้ชมครับ การโจมตีคลังแสงในครั้งนี้เรียกได้ว่ามันสร้างความเสียหายให้แก่ รัสเซียอย่างมากที่สุดนะครับ แต่ก็โชคดีที่ว่ายังไม่มีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บ หรือ ผู้ได้รับผลกระทบอย่างมากมาย เจ้าที่ฉุกเฉินครับได้มีการรุดเข้าไปยังเขตพื้นที่ แล้วก็มีการส่งหน่วยดับเพลิงเข้าไปควบคุมเพลิงบริเวณดังกล่าว ทีนี้ฝ่ายความมั่นคงของยูเครนนะครับโดยเฉพาะหน่วยงาน เอส บี ยู ก็อ้างว่า ฝั่งของเขาเนี่ยนะครับมีการส่งโดรนเข้าไปโจมตีคลังแสง เป็นคลังแสงที่มีการจัดเก็บระบบขีปนาวุธในทางยุทธวิธีรุ่น Iskender ครับที่รัสเซียมีการใช้บ่อย อีกรุ่นหนึ่งก็จะเป็นรุ่นทอสคายูครับ รวมถึงพวกระเบิดนำวิถี ตลอดจนกระสุนปืนใหญ่ต่างๆก็มีการจัดเก็บไว้ที่แคว้นตะเวียเหตุการณ์ในวันนั้นก็เกิดขึ้นในช่วงรุ่งเช้าของวันพุธ การตูมในวันนั้นทำให้เกิดรัศมีเอฟเฟกต์ กินพื้นที่ถึงหกกิโลเมตร ซึ่งมันก็สอดคล้องกับนักวิชาการท่านหนึ่งนะครับก็ได้มีการออกมาพูดถึงว่า แรงตูมในวันนั้นนะครับมันเท่ากับวัตถุที่สามารถติดไฟได้เนี่ยประมาณสองร้อยสี่สิบตัน อีกด้านหนึ่งครับสื่อรัสเซียได้มีการรายงานว่าระบบป้องกันภัยอากาศสามารถสอยโดรนได้จำนวนทั้งสิ้นห้าสิบสี่ลำที่ยูเครนนั้นมีการถูกส่งเข้าไปโจมตีครับห้าแคว้นโดยเฉพาะแคว้นทางทิศตะวันตก ของรัสเซีย ในช่วงวันอังคารครับแล้วก็เกิดเหตุอีกทีช่วงเช้าวันพุธ ทำให้การโจมตีดังกล่าวเนี่ยก็เกิดความเสียหายบ้าง เป็นบางพื้นที่แต่ว่าอย่างไรก็ดีครับกระทรวงกลาโหมรัสเซียนั้นไม่ได้มีการพูดถึง แคว้นตะเวียแม้แต่น้อยครับในแง่ของการถูกโจมตีที่มาจากโดรนยูเครน ทีนี้เราก็ข้ามสมรภูมินะครับไปยังที่ยูเครนกันบ้างครับ โดยเฉพาะที่โดเนตครับก็ได้รับรายงานว่ากองทหารรัสเซียนั้นสามารถที่จะลุกคืบแล้วก็ยึดหมู่บ้านได้หลายแห่ง มีการนำธงชาตินะครับไปปัก หลายพื้นที่เรียกได้ว่าความพยายามของรัสเซียเนี่ยประสบความสำเร็จแล้วครับพวกเขาสามารถยึดเมืองทั้งหมดที่ใกล้กับเมืองโปคอฟ ซึ่งเมืองโปคอฟเนี่ยอย่างที่กล่าวว่ามันเป็นเมือง ศูนย์กลางของเส้นทางคมนาคมระบบโลจิสติก หากว่ารัสเซียสามารถยึดพื้นที่เมืองดังกล่าวได้ ก็สามารถ ยึดดินแดนโดเนตเพิ่มเติมได้ส่วนที่เหลือ จนถึงณขณะนี้ครับมันก็มีตัวเลขที่ต้องการชี้ชัดว่า ทหารรัสเซียครับสามารถเข้าควบคุมพื้นที่เอาที่แคว้นลูฮันก่อนนะแคว้นลูฮันเนี่ยก็คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบแปดจุดห้า แล้วครับ เหลือเพียงแค่ หนึ่งจุดห้า ยังตกอยู่ภายใต้การครอบครองของยูเครนอีกไม่นานก็คงต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทีนี้ก็แคว้นโดเนตนะครับกองทัพรัสเซียเนี่ยสามารถเข้าควบคุมได้ทั้งสิ้นก็คือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว และถ้าเมื่อไรก็ตามแต่ครับที่โปคอฟเนี่ยแตกขึ้นมา ก็มีการคาดการณ์ว่าอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือนั้นคงไม่ยากเลยครับสำหรับกองทัพรัสเซีย เพราะว่าในช่วงเวลานี้ครับกองทัพรัสเซียนั้นได้ระดมทรัพยากรต่างๆอย่างมากมาย ก็ถาโถมกันมาที่นี่ครับเหมือนประหนึ่งว่าไม่ได้หลงกลเกม ในขณะที่ยูเครนเปิดฉากลุกที่เคิร์ด ก็ยังคงปล่อยให้เปิดบริการต่อไปแต่ว่าอย่างไรก็ดีครับปูตินนั้นได้มีการขีดเส้นตายเอาไว้แล้วว่า วันที่หนึ่งตุลาคมนี้ครับท่านผู้ชมก็เหลืออีกประมาณสักสิบสองวัน ไม่เกินนี้ครับ ทหารในแนวหน้าโดยเฉพาะที่สมรภูมิเคิร์ดครับต้องทำการขับไล่ทหารยูเครนออกจากแคว้นเคิร์ดทั้งหมดดังที่ปูตินนั้นได้แสดงความประสงค์และก็ตั้งใจเอาไว้ครับ